ดีนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมในเพจแม่นิดดวงเฮงแล้วก็ช่อง YouTube แม่นิดดวงเฮงนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดสนสัทธารามนะคะอำเภอสังขะนะคะ จังหวัดสุรินทร์เนาะ วันนี้อยู่ที่รูปอ่าหลวงปู่สวงนะคะ ชี้แล้วรวยนะคะ ชี้แล้ว รวยจริง ๆนะคะอ่าวันนี้เรามาอยู่ที่วัดสนนะคะ ตามเคยนะคะ หาแนวทางให้ เอฟ ซี แล้วก็ให้แอดมินทุกคนนะคะ งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ ปังๆกันทุกคนนะคะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่นิดดวงเฮงแล้วก็ช่อง YouTube แม่นิดดวงเฮงนะคะ จะได้เปิดค่ามองเห็นเนาะจะได้รวยด้วยกันนะคะ งวดที่แล้วก็ให้ไปสามตัวแตกนะคะ จากแม่นิดดวงเฮงเนาะ แปดหกห้านะคะ งวดนี้ก็แม่นิดก็มาตามต่อให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ว่าจะได้ตัวไหนเนาะเดี๋ยวเราไปจุดธูปขอ โชคกับหลวงปู่ดีกว่านะคะ จุดหรือยังธูป จุดแล้ว ระหว่างเรารอ เลขธูปนะคะ เราก็ มาดูที่ปู่ก่อนเนาะ จะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ตั้งแต่ ขาลงขึ้นไปนะคะ บางคนส่อง อาจจะเห็นตัวอื่นนะคะ อันนี้จะส่งให้เห็นนะคะ เพื่ออาจจะไปตีเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นขานะคะ รูปของหลวงปู่สวงนะคะนี่ ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ถูกหวยเหมือนกันนะคะ อ่างวดที่แล้วก็ได้ไปแปดหกห้าสามตัวนะตรงๆเลยนะคะ เพราะว่าจะลงทางเพจนะคะ เพราะว่าไม่ได้ลงทาง YouTube เนาะเพิ่งจะมา ลงทาง YouTube เหมือนปู่ยิ้มเลยเมื่อกี้ เหมือนอ้าปากเลย มัน ไงเนาะ แววตา
เข้าสู่ช่อง พารวย
ไก่น้อยเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยท่านผู้ชม ไก่น้อยจาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่ถูกเลขนะคะที่ มีโชคนะคะกับหลวงปู่เนาะก็ซื้อมาถวายนะคะ จะเป็นไก่น้อยแล้วก็ จะเป็นว่าวนะคะว่าวจุฬาเนาะ ก็เยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็จะมีรูปปั้นนะคะรูป แกะสลักนะคะหินอ่อน รูปแกะสลักหินอ่อนอ่า หลวงปู่สวงชี้แล้วรวยนะคะ เดี๋ยวจะไปให้ชี้กันทุกคนเลยจะได้รวยกันทุกคนค่ะ นี่เป็นว่าวนะคะ ที่ลูกศิษย์ได้บนบานแล้วก็ มีโชคนะคะแล้วก็ได้มา ทำว่าวถวาย นี่นะคะ เราจะขึ้นไปดูนะคะรูปหล่อ รูปแกะสลักนะคะแกะสลักหินอ่อน อันนี้มาจากโคราชเลยนะคะนี่ แกะสลักหินอ่อนนะคะมาจากโคราชนะคะเป็นรูปหล่อนะคะชี้แล้วรวย มาชี้ให้ตรงๆเลยนะ จะได้รวยๆ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะขอให้รวยกันทุกคนเนาะ แล้วก็ท่านใดที่ กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้คูณสองทวีคูณไปเลยนะคะจากรวยน้อยก็ให้เป็นรวยเยอะๆจากถูกสิบบาทก็ให้เป็น แสนเป็นล้านเลยนะคะงวดนี้
ให้โชคมา
อันนี้อะไร ต่อเหรอ เคยเคยส่องเห็นเลขนะ เดี๋ยวเรามาส่องเห็นหาเลขกัน หลวงปู่เนี่ยชอบให้เป็นปริศนาเนาะ มา หาเลขกัน แต่ก่อนเคยเห็นเป็นเลข นี่เลขสอง สอง สองแปดเหรอตรงนี้เป็นเลขแปด เป็นเลขสองสองแปด นี่เป็นรูปปั้นหลวงปู่นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะนี่
สวยๆค้าง
มาเจอสองเลขตรงนี้มันจะเป็นสองแปดเอ้ยแปดสอง มองยากหน่อยไม่ได้เอาแว่นมา ส่งให้ ส่งให้แอดมินดูทุกคนนะคะ ว่า จะเห็นตัวไหนบางคนอาจจะเห็นไม่เหมือนกันเนาะ สวย ขอพรจากปู่เลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ อันนี้เป็นรูปชี้แล้วรวยหลวงปู่สวงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู มีคนมาขอโชคเยอะอยู่ ขอโชค มาเดี๋ยวเราลงไปดู เราลงไปดูข้างล่างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเลขทูปกันดีกว่าว่าได้ตัวไหนแล้วนะคะ มากันนะคะคุณผู้ชม อพอดีสูงนะคะ ก็เดินช้าๆหน่อยเพราะว่าฝนตกนะคะ พื้นก็จะลื่นๆนิดนึงเนาะก็ค่อยๆเดินกันนะคะ
ถ้าฮับบันได
มีใครมาเขียนเลขเก้าไว้นี่ เก้าหรือหก เก้ากับหก หกกับเก้านะคะ อ่ะเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจุดธูปขอพรก่อนนะคะท่านผู้ชม ค่อยไปดูเลขธูปกันนะคะเดี๋ยว ขอพรกับ ปู่ก่อน อันนี้เราลุ้นได้ทั้ง รัฐบาลไทยแล้วก็ ต่างประเทศนะคะวันนี้เนาะ พรุ่งนี้เราก็ไป ต่างประเทศกันก่อนเนาะไปเอาไปต่างประเทศก่อนนะคะ แล้วก็ แคปหน้าจอไว้ไปรัฐบาลนะคะกันลืมนะคะ เพราะงวดที่แล้วก็ ให้สามตัวตรงๆ เอฟ ซี ที่เห็นก็บางคนก็ลืมนะคะ ก็ทักมาบอกว่าลืมเพราะว่าไม่ได้เซฟไว้ไม่ได้ แคปหน้าจอไว้ งวดนี้ก็ขอให้ แคปหน้าจอไว้จะได้ไม่ลืมกันลืมนะคะ โมตัสสะโตโตสมะโตสะโมตัสสะโตโตสมะโตสะโตโตสมะ ขอสิ่งใดก็ให้ถึงปรารถนาด้วยเถิดสาธุ มาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ นี่นะคะ เลขที่ได้เห็นกันนะคะคือศูนย์ ห้าศูนย์อะไรเนาะ เออจะเป็นหกหรือเปล่านะคะ
ต้องรอลุ้นเลขธูปกันครับท่านผู้ชม
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์อะไรห้าศูนย์หกหรือเปล่า
ท่านผู้ชม มาแล้วครับห้าศูนย์ครับ
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคนะคะ กับหลวงปู่สวงนะคะ
สาธุเด้อสาธุ จากเราให้โชคขอลาภกับหลวงปู่สวงเด้อขอให้ เฮงๆใครๆขอพรกับหลวงปู่สวงเด้อนี่
ท่านใดที่ขอพรกับหลวงปู่สวงก็ขอให้ มีโชคกันทุกคนนะคะ
ขอบันดาลให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์ทุกอย่างครับ
หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่นิดดวงเฮงช่อง YouTube แม่นิดดวงเฮงด้วยนะคะ สวัสดี เนี่ยพอท่านเห็นนะ
เป็นเงาเป็นสิ่ง โปรดสังเกตดูครับ ไอ้กระช่างกระเชออะไรที่หลวงปู่
เออที่
เคยถือเคย
ที่เคยใช้นะ
จอบก็ที่เคยใช้เสียมที่เคยใช้มีดก็เคยใช้
มีมีกา กาน้ำร้อนด้วย
เคี้ยวก็เคยใช้ครับนี่เอามาติดตั้งมาวางไว้หมดแล้วครับ นี่ครับจะเป็นกาต้มน้ำร้อน
อันนี้
สมัยหลวง ตาสวงอยู่ครับ เสียงข้างคกร้อง หรือจะให้โชคหรือเปล่า
เขา
กัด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 
เสียงเขียด
เสียงกบหรือเสียง
เขียดตะปาดโมเมนต์บ่
เขียดตะปาด
คางคกเนาะ
หรือปู่จะให้ แนวทางหรือเปล่า ปู่เอ้ยปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอให้ปังปังเด้อ ออยซี โรซีเมียนบาน
บายตึเจียเนี่ยนะ
บายตึเจีย
หลวงปู่จะเขียนไว้
อืม
ข้าวน้ำดี บายตึเจียข้าวน้ำดี
ไปขึ้น
โอ้จะ
เขา
อ่ามาลุ้นเลขกันต่อนะคะ ไม่หมดแล้วห้าศูนย์หกนะคะ
ดูแต่ตัวไหนครับท่านผู้ชม
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแม่นิดดวงเฮงนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube แม่นิดดวงเฮงนะคะ จะได้เปิดโชคเปิดลาภ ก็ขอ สาธุกับปู่นะคะ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ได้มีโชคมีชัย ถูกเลข ถูกรางวัล จะเป็นเลขท้ายสองตัวสามตัว จะเป็นเลขหน้าเลขหลัง หรือจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะคะ สาธุ สาธุ ขอให้แม่นิดถูกที่หนึ่งด้วยเถิด สาธุ อันนี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
หลวงปู่ต้องมา หลวงปู่ ลูกหลานมาขอโชค